ก็เป็นวัดที่อยู่ติดกับลำน้ำโขงเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอดิศรจะพาชมบรรยากาศที่วัดแล้วก็ร่วมทำบุญไปด้วยกันนะครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยว เราหลังจากที่เราผ่านซุ้มประตูเข้ามานะครับ อ่า ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกัน นี่บรรยากาศในวัดนะครับร่มรื่นมากเลยนะมีนกพิราบด้วยนะครับ กำลังเหมือนกำลังหาอาหารกินกันอยู่กลาง สนามเลยนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ฝนหยุดตกแล้ว แต่ยังครึ้มๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา เดินลัดไปนี่ไหมหรือว่าอ้อมไปนี่ อ่าเดินอ้อมดีกว่าเนาะได้พา เอฟ ซี เดินชมวิวด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่กับนุกกี้นะครับก็ พอดีเรามาทำบุญกันนะนะครับ
พาไปดูช้าง
เดี๋ยวพาไปดูช้างใหญ่ด้วยนะครับอยู่ที่นี่นะฮะ มีช้างแม่ลูกนะครับ เราเคยมาวัดนี้กี่ครั้งแล้วฮะไอ้นุกกี้
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของเรานะครับ วันนี้ก็เลยแบบว่าเออทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับว่าที่มุกดาหารมีมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับแล้วก็ สามารถที่จะทำบุญได้ด้วยนะครับ
วันนั้นก็เป็นลาน
ใช่นะฮะวันนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเพิ่มที่วัดด้วยนะฮะก็เลยคาดไม่ได้เลยนะฮะเลยต้องพามาชมนะครับไหนๆได้มาแล้วนะฮะรอบก่อนยังไม่มีนะแต่ไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับรอชมเอานะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอุโบสถก่อนเนาะ เข้าไปด้านในนะครับ นี่นะครับ ท่านท้าวคำสิงห์นะครับขออนุญาตนะครับนะฮะ เป็นบุตรเจ้าเมืองพลสิมนะครับคันทบุรีนะครับเป็นพี่ชายท้าวกินรีผู้สร้างเมืองมุกดาหารนะครับ ข้ามโขงมาก่อตั้งบ้านชะโนดเมื่อวันอังคารที่เจ็ด วันอังคารขึ้นเจ็ดค่ำเดือนหกพศ พุทธศักราชสองพันสองร้อยสามสิบนะฮะรวมอายุถึงปัจจุบันสามร้อยสามสิบสองปีนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรา ไหว้ก่อนนะครับ ข้าพเจ้านายอดิศร เกิดยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าสองหกขอทุกบุญกุศล ทุกบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติปฏิบัติชอบในทุกบุญทุกกุศลที่ข้าพเจ้าได้ประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริตในทุกกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วมสร้างพระสร้างวัดช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายและบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้คิดดีพูดดีปฏิบัติดีสืบทอดพระพุทธศาสนาเป็นพุทธมามกะที่ดีเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีสืบทอดพระพุทธศาสนา ขอให้บุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จนถึงแล้วแต่ท้าวคำสิงขอให้จงรับบุญกุศลจากข้าพเจ้าและขอให้ จงได้กลับภพภูมิออกจากบ่วงกรรมวิบากกรรมทั้งหลายนะตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิดสาธุโอกาสะสาธุโอกาสะสาธุโอกาสะ สาธุ กราบหนึ่งครั้ง นี่ช้างใหญ่นะครับช้างใหญ่ สวยมาก
เหมือนจริงมาก
เหมือนจริงมากนะครับ อันนี้เป็น อ่าเป็นเทวดานะเป็นเทวดา คาถาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ ซูมได้ไหมเอ่ย นี่นะครับ คาถาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินชมกันต่อนะครับ
จะพาไปดูอะไรนะ มีอะไร
อ่ะตอนนี้นะครับ อ่ามีเพิ่นปิดนะครับปิดทำการนะครับ วัดมโนภิรมย์นะครับ อืมเสียหน้าเสียดายนะครับวันนี้ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ นะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปด้านในนะเสียดายอดิศรเคยเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ที่นี่ก็เป็นวัดเก่าแก่นะวัดมโนภิรมย์นะฮะ มีที่ทวยเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองณสถานที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะพอดีวันนี้ตรงอุโบสถปิดนะครับ อ่าตอนนี้หลังจาก ที่เราได้เข้าไปที่ศาลานะครับซึ่งตอนนี้ ญาติโยมเพิ่นก็มาถวายเพลพระนะครับแล้วก็กำลังรับประทานอาหารอยู่นะครับแล้วก็ไปขออนุญาตนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้อดิศรภูมิใจที่สุดเลยนะที่จะนำเสนอสิ่งนี้นะฮะ นะฮะคือแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับใช่ไหม ใช่สินะฮะ
ใช่ก็ได้
นี่คือริมน้ำโขงนะฮะ
ใช่ก็ได้
ริมน้ำโขงนะครับ นะ
เราอยู่ใกล้เพื่อนบ้านเรามากๆตอนนี้
นะ เราอยู่ใกล้ประเทศเพื่อนบ้านมากนะฮะนี่คือริมฝั่งน้ำโขงนะฮะเรามองไปนี่คือ ฝั่งนู้นคือแม่น้ำโขงจริงๆนะฮะ อ่านะเดี๋ยวพา เอฟ ซี มาชมตรงนี้ก่อน นะ นี่ครั้งที่สองของอดิศร นะมานี่ โอ้โห นี่ช่างกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆเลยนะครับ ฝั่งนู้นคือประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับทางสปป.ลาวนะครับไม่รู้ว่าแขวงอะไรนะทางนี้นะ นะ ก็ ช่วงนี้น้ำไหลแรงนะครับช่วงหน้าฝนนะครับน้ำไหลแรงมากเลยนะฮะ
นะคะ
อ่าเดี๋ยวให้แอดนุกี้ถ่ายให้จะได้เขาอยู่ในเฟรมนะฮะ
เออแบบนี้นะสวย
จะได้อยู่ในเฟรม นะ โอ้
อดิศรอยากฉีดไฟเซอร์ก็เลย
ครับ
มาย่อมๆมามองแถวนี้
ฮะ ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ
ไปหาเห็ดเร็วหาเห็ด
เหรอ อ่ะ ไหนๆก็ แคปภาพไว้หน่อยอ่ะ ได้ไหม stop ตัวอัดวิดีโอก่อนก็ได้ อ่ะมาชมกันต่อนะครับ สำหรับที่วัดมโนภิรมย์นะครับ นี่นะครับ ท่านคงจะ อาจจะเคยเห็นนะครับเนาะ นี่นะครับ ท่านท้าว พญายมราชนะครับ นะ ตอนนี้ได้มาประดิษฐานณ สถานที่แห่งนี้นะครับวัดมโนภิรมย์นะครับจังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะครับท่านพ่อพญายมราชนะครับ อ่า สำหรับท่านไหนที่อาจจะเคยบูชาหรือเคยได้ยินชื่อเสียงของท่านนะครับพญายมราชนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็วันนี้เป็นบุญนะครับที่อดิศรและน้องนุกกี้นะครับได้มาที่นี่นะครับ เพราะว่าเพิ่งมา ท่านเพิ่งมาประดิษฐานที่นี่ น่าจะเมื่อวานนี้นะครับทำการอ่าอัญเชิญท่านมานะครับยังเหลือพิพิธีการบวงสรวงนะพิธีการบวงสรวงอ่าต่างๆเนี่ยยังยังไม่ยังไม่ได้ทำนะอันนี้เป็นเบื้องต้นเนาะเป็นอัญเชิญท่านมาประดิษฐานก่อนนะฮะนี่นะครับวันนี้อดิศรกับนุกกี้ก็เลยเป็นเกียรติมากเลยที่วันนี้ได้มาที่มุกดาหารนะครับเดี๋ยวอดิศรจะพา สวดนะใครจำคาถาได้บ้างนะ ตรงนี้พอดีมันยังไม่มีที่นั่งเนาะเอายังไงดีเรายืนเอาละขออนุญาตยืนนะครับ ปะโตเมตัง
ปะโตเมตัง
ปาราชีวินังสุขโตจุติ
มันยาวเกินเอาเอาใหม่เอาแบบเอาทีละนิดก่อนสิ
เอา ปะโตเมตัง
ปะโตเมตัง
ปะละชีวินัง
ปะละชีวะนัง
จุติ
จุติ
จิตตะ
จิตตะ
เมตตะ
เมตตา
สุขโตจุติ
สุขโตจุติ
อ่าเอาเร็วๆนะปะโตเมตังปะละชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตตะนิพพานัง สุขโตจุติสาธุนะครับ อาจจะ สามารถดูคำบทบูชาได้ในอ่า อ่า Google นะครับ Google นะครับ
อืมอีกรอบหนึ่งเหรอ
ครับอ่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ ปะโตเมตัง
ปะโตเมตัง
ปะละชีวินัง
ปะละชีวินัง
สุขโต
สุขะโต
จุติ
จุติ
จิตตะเมตตะ
จิตตเมตตะ
นิพพานัง
นิพพานัง
สุขโต
สุขโต
จุติ
จุติ
ครับสำหรับในคาถาบทสวดนะครับเดี๋ยวอดิศรจะแปะให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่บูชา ท่านพญายมราชนะครับนะ สาธุนะ